เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับ อย่าเรียกว่าเกมครับ เรียกว่าช่วงเอาเกมมาป้ายยาดีกว่า นี่ก็เป็นเกมประเภทRPG Turn-Based นะครับผม ถ้าให้นึกภาพง่ายๆก็ Final Fantasy อะครับผม ที่แบบว่าเป็นสมัยก่อนที่ ผัดกันตี อันนี้ก็ ยังไม่รู้นะครับว่าจะเล่นจริงจังหรือเปล่าครับ ถ้าเล่นจริงจังการันตีการแปลมั่วได้เลยครับผม อันนี้นะครับมี character 2ตัวให้เราเลือกนะครับผมว่าเราจะเล่นอะไร ทางซ้ายนี่เป็นพระนะครับผม ทางขวานี่เป็น guardian ใช่ไหมอ๋อเป็น Blade Dancer นะครับผม เป็นอะไรดี เป็น Blade Dancer แล้วกัน ดูน่าจะเป็นแนวสายแบบว่องไวนะฮะ ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะ เล่นยาวหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่เอาเกมมาป้ายยาให้คนดูนะครับว่า เกมนี้อยู่นะสนใจหรือเปล่า อันนี้ครับบอกเลยครับว่าถ้าเกิดเล่นจริงๆจังก็อย่างที่บอกครับว่าการันตีการแปลมั่วครับผม นี่ก็เป็นห้องสมุดนะครับผม อันนี้ก็ ต้อนรับเรานะครับผมว่า เข้าสู่เกม เข้าสู่เนื้อเรื่องดีกว่า คือมันเป็นห้องเก็บ หนังสือห้องสมุดอะไรประมาณนี้แล้วคือว่า ตัวที่นั่งอยู่เนี่ยที่นั่งคุยกับเราอยู่นะครับมันเหมือนบรรณารักษ์ แล้วคือแบบ เกมประเภทนี้ถ้าเกิดเอา story จริงๆนะครับมันก็ยาวครับผมเนี่ยนั่งอ่านคือแบบว่า <coughs> ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับผม เอ๊ะหรือว่า ตัวเกมที่เราเล่นนี่คือเป็นนิทานหรือเปล่าเป็นเรื่องเล่า น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ เหมือนว่าเป็น ตำนานของคนคนหนึ่ง มาถึง เอ้าก็มาด้วยกัน แล้วทำไมต้องให้เลือกนะครับผมว่าจะเป็นใคร คือ เรียกง่ายๆเลยครับว่าขี้เกียจแปลนะฮะ <laughs> เยอะจัด ก็ก่อนฟ้าจะมืดนะครับผมก็ให้ตั้งแคมป์กันก่อน ยังไม่ทันมีอะไรเลยครับผม อ้าว เจอก่อนเลย ไม่มีอะไร มี Attack มี skill item ครับผม มาตรฐาน เลือกเป้าหมายตีครับผม มันเอาอะไรตีวะนะ อะไรอ่ะ มี power 100% ด้วยเหรอ ติดบัฟเหรอ บอกว่าไอ้นี่มันสู้ง่ายมาก ใช่สิ มันเพิ่งเริ่ม มันก็ต้องง่ายสิครับ อันนี้เหมือนให้เราหาของ หรือเปล่า เฮ้ย มันตัวอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าขนานกับเราเพื่อจะมาสู้ <laughs> น่าจะอึด น่าจะอึดตัวเนี้ย น่าจะอึด บนหัวมันของตัวมันน่าจะเป็น turn นะครับผม ต้องโชว์ skill สักหน่อยแล้ว ไม่ Sunball นะครับผม ชาร์จ ถามว่าเจออะไรมั่งไหมเจอเนี่ยครับ สะพานขาด ให้เราขึ้นไปหานะครับ แกะเชือกหน่อย แล้ว ให้ขึ้นไปไม่ใช่เหรอ อันนี้มันลง อ้าว วนกลับที่เดิม คือ เดินวนเล่นนะครับผม ก็เลย คือเหมือนสำรวจทางมากกว่า เหมือนสอนสำรวจทาง ไป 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 ที่ปีนมันเยอะจังวะ อันนี้เป็นเกมที่แบบว่าเล่นไม่ต้องใช้เมาส์เลยนะ ใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียว อย่าบอกนะว่าเจ๊เดินผ่านไปโดยที่นั่นไง ทิ้งมอนไว้ให้เรา มันจะหล่นใส่หัวได้ไหมไอ้พวกเนี้ย เกือบเดินแล้วแบบว่าไม่ดูตาม้าตาเรืออยู่ข้างบนน่ะ อ้าว มี Sunball ก็ใช้ไปดีครับผม MP หมดพอดี น่าจะ level up นะครับ แล้วก็ได้ MP มาใหม่ ได้ mana ได้ mana อ้าว ลืมครับผม มันไม่ต้องมี <laughs> แบบว่าสรุปอะไรพวกนี้นะฮะ สามารถเล่นต่อเนื่องได้เลย อ่ะ ไปสิครับ หันหน้าไม่ตรงมันก็ไม่ไป มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จ๊ะเอ๋ ตั้งแคมป์นะครับผม <laughs> หรือว่า สู้กับตัวเมื่อกี้ ก็ประมาณว่าคุยกันเรื่องเกี่ยวกับซันบอลที่เราใช้เมื่อกี้นะครับ เหมือน เพิ่งออกมาผจญภัย โอ้ย คุยกันยืดยาวนะครับผมเกมสไตล์นี้ ถือว่าเป็นเกมป้ายยาแล้วครับผม10 ปีที่แล้วนะครับ เฮ้ยมีสมุดด้วยฮะ skill หรือเปล่า อ๋อนี่คือสมัยเด็กนะครับผม ให้เลือกอาวุธกันมา ไหนจะนอนตรงนี้เหรอ The Sleeper เหมือนเป็นหนังสือ อีกเล่มหนึ่งครับ The Sleeper เป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวต้องกลับไปเรียนเหรอ อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ save ครับผม save ไปก่อน ถ้าไม่ได้เอามาเล่นให้ดูก็เล่นเองอยู่แล้วแหละ ไปไปไปออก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  แง่ ทำไม10 ปีที่แล้ว ทางคงทางขึ้นนี่สะดวกสบายเหลือเกินมีบันไดให้ปีน เฮ้ยไม่รู้สึกว่าเมืองมันกว้างใหญ่จัง ผมมี cutscene ด้วย พ่อแม่ใครเอ่ย ไปเล่น ที่ลับอีกแล้วใช่ไหม เผาทิ้งเลยดีไหมไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่เผานะ อันนี้คืออะไรเรียกไปเรียนแล้วเหรอ ใช่เรียกไปฝึกแล้วไปไปไปฝึกไปฝึก อ้าวเขาคบกันแล้วอ่ะเขาอาจารย์กับศิษย์คบกันแล้วแล้วเหลือเราอ่ะ ยืนดู นักรบนะครับ เรียกถึงนักรบ โซตินนี่คืออะไรโซตินนี่คือ อะไรนะ พระอาทิตย์ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ <laughs> อันนี้มันใหญ่อะตอนแรกกะว่าจะเข้าแวะเข้าห้องแรกอะนะ เอ้ยโอ้ยเยอะมาก <laughs> คุยกันไม่รู้จักจบจากสิ้น อ่ะจริงๆนะ ที่เคยเล่นมานะ บางอย่างก็สำคัญบางอย่างก็ไม่สำคัญ <laughs> มีอะไรให้สนไหมเนี่ยไม่มีตอนแรกนี่ตอนแรกว่าจะแวะ คิดว่าเนี่ยแหละตรงนี้แหละคือ เรียกว่าไง จุดต่อไปนะครับผมที่เราเป็น quest อ๋อไม่ใช่ คือไม่มีใครที่แบบว่า เข้าไปคุยด้วยแล้วให้ของหน่อยเหรอ ปีนปีน อ้าวตัน ไหนเข้าตรงไหนได้อีก นี่ทำอะไรอ่ะ น่าจะเป็นร้านอาหาร อันนี้คือหมู่บ้านที่แบบว่าที่ตัวเราอยู่สมัยเด็กแน่ๆเลย น่าจะไม่มีอะไรมาก เฮ้ยโอ้โหอันนี้ออกนอกแมปแล้วไกลไปไกลไปไม่เอา กลับกลับกลับ ไหนมีที่ไหนให้สำรวจอีก โอ้ยมันก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ยหมู่บ้านเนี่ย เอ้าไม่มีอะหมด ต้นอะไรอะ Celestial Willow นะครับผม ต้นไม้ต้นนี้ โอ้เหมือนจะมีทางไปแต่ไม่มี ขยันวาดเนาะ วาดกว้างมากอะ ไม่ใช้งานหน่อยเหรอตรงที่วาดไปเมื่อกี้ล้นไปเมื่อกี้ อันนี้โรงแรมแน่นอน สภาพแบบนี้เป็นอะไรไม่ได้ ไปงั้นไปต่อไปต่อไปต่อ เอ้า คือเราต้องไปต่อข้างบนหรือนี่ต้องออกจากเมือง ออกจากหมู่บ้านนะ <laughs> ผมไปต่อ ไปไหนไปไหน ซนจริงๆไง คือจริงๆต้องสน Forbidden อ๋อ เออใช่เมื่อกี้มันก็พูดอยู่นี่หว่าว่าจะเข้ามาเล่นกันแถวนี้ save อีกแล้ว save ไปก่อน แล้วเด็กตัวแค่นี้เล่นพวกนี้เป็นด้วยเหรอ <laughs> นี่ก็จะกินแล้ว ขออยู่กินขนมก่อนนะ แซนด์วิช อันนี้คือแบ่งแล้วใช่ไหม โอเคกินเสร็จเรียบร้อย ไปต่อได้ เปิด อ้าวเปิดไม่เป็นเหรอเนี่ย หรือแค่แบบว่าอยากวิ่งมาเล่นเฉยๆ ต้องเป็นแล้วเนี่ยเวทใช้เป็นแล้วเนี่ย ใครอยู่ไหมครับ รู้ด้วยนะรู้ดีไปหมดอ่ะ มันใช้งานได้นี่ ฉันทำได้ ในที่สุดฉันก็ทำได้ อ่ะแล้วยังไงต่อ จะเข้าไปสำรวจนะครับผม เฮ้ยมันน่าตื่นเต้นดีนะไปดิ ไปน่าตื่นเต้นเจอตัวอะไรเนี่ย แต่คนตัวกระเปียก นี่ไง monster นะครับผมหลบดีกว่า จะกลับนะครับผม ดีดีเอ้าโดนล้อม ระวังมีตัวหนึ่ง โดนล้อมแล้วเรา ใช้พลังของพวกนายสิ ลองดูก่อน ระวังทางนั้นอ่ะมาแล้ว มาเลยมาเลยเอื้อโดนแทงไปแล้ว ตาบอดไปนะ นั่นไง เจ็บมองไม่เห็น แล้วไงบอดไม่บอด ผมจะโจมตีอีกแล้วนะ เอื้อ มาทำอะไรกันที่นี่ นะไอ้พวกเด็กนี้ ไหนขอดูหน่อยสิ นี่เอาไม้โขกหัว รู้สึกดีขึ้นแล้วนะ โอ้ย อย่าประโยคยาวได้ไหมขี้เกียจอ่าน <laughs> เป็นความผิดผมเองนี่ผมชวนเขาเข้ามา อ่ะตามลุงออกมานะตามลุงออกมา ไหน พามาส่งบ้าน <laughs> ให้ เช็คให้ชัวร์นะครับว่าเด็กคนนี้แผลจะไม่เป็นอะไร เขามากับพวกเราไม่ได้เหรอ น่าจะอยู่ที่นี่เป็นอาทิตย์เลยแหละ ต้องเตรียมตัวเป็น นักรบนะครับ อย่าลืมฉันนะพวกนายไม่มีทาง คือสองคนนี้ต้องไปเรียนแล้วนะครับก็คือตัวเรากับ ตัวเรากับตัวเราที่ให้เลือกสองตัว แล้วคนนั้นโตมาแล้วมันจะได้บทบาทอะไร ลุงแกบอกว่า โชคจะไม่เข้าข้างเสมอไป ก็ถือว่าวันนี้โชคดีแล้วนะ เดินไกลจังอะลุง เซนิตอะคาเดมี่นะครับผมก็เปรียบเสมือนโรงเรียนแน่นอนที่นี่ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าลุงไม่พาขึ้นมาก็ไม่มีใครขึ้นมาได้ที่จะไม่ใช่นักรบไม่ใช่จอมเวททั้งหลาย เนี่ยลุงแกพาขึ้นไปแล้วขึ้นไปอีก ไกลไปแล้วลุง ขึ้นชั้น 4นะ กระแทกกันด้วย โดดลงไปเลยไม่ใช่ อ๋อนี่ห้องเรียนนะครับผม ห้องเรียนแห่งท้องฟ้านะครับผม เป็นห้องเรียนสอนเวท เดี๋ยวลุงจะโชว์ให้ดูหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ ก็คือหลายปีมานี้นะครับที่เนี่ยครับผมสอน โซติด <laughs> อะไรนะโซติดวอริเออร์ ก็ อ่านข้ามๆไป <laughs> ถ้าใครอยาก รู้เรื่องนะครับผมอยากเข้าใจพอดอ่านเลยครับผม นี่ครับจะทางนี้ก็คือจะเป็นทางตรงไปนะครับก็จะเป็นทาง ห้องพักเขานะครับห้องพักของลุง พรุ่งนี้จะมาเรียนกันนะครับ วันนี้ก็ลาก่อย ซนก่อนซนก่อนเอ้ยอันนี้ใครอ่ะ สวัสดีครับ เอาขึ้นไม่ได้ ทางนี้ขึ้นได้ปะไม่ให้ขึ้นอยู่ดี กลับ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  อุ้ยลุงใส่กุญแจด้วยอ่ะ อันนี้คือชาวบ้านพวกนี้เหมือนเป็นแม่บ้านนะฮะ <laughs> ลุงแกขึ้นเอาขึ้นมาเป็นแม่บ้านนี่คือเป็นห้องพักนะครับ แน่นอน เฮ้ยอะไรอ่ะ สีชมพู อ้าว หยิบได้ไหมไม่ได้ ไหน ก็คือเนี่ยครับก็ เรียกว่าไงครับเรียกว่า เลือกนะครับว่าระหว่างตะวันจันทราอะไรพวกเนี้ยครับว่าจะเรียน ก็คือตัวเราอะครับตัวที่เราเลือกนะตอนนี้นะครับเราเลือกเป็นตะวันนะครับผมถ้าเกิดเลือกอีกทางหนึ่งหัวสีฟ้าครับเป็นจันทรา นี่เรามาห้องเรียนครับน่าจะเรียนต่อสู้ ดูจากข้างหลังแล้วครับมีอาวุธให้หยิบ นี่ไง เซลได้ดาบนะครับผมส่วน อ้าวจำชื่อตัวขวาไม่ได้ลืม ได้เป็นคาถานะครับผม ไปเลยคนละฝั่งอ้าว อันนี้คืออะไร อันนี้คือสอนหรือวิ่งเล่น ฝึกอยู่ไงวิ่ง <laughs> ฝึก อ๋อ มันเป็นห้องฝึกเอาไว้ปีนขึ้นปีนลง ผมเพิ่งนึกว่ามันเป็นหอคอยอะไรอย่างงี้ปีนขึ้นไปดูได้ ถ้าเป็นหนอนเลย <laughs> กระดึบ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  มาพร้อมยัง เอาให้ทำอะไร เปลี่ยนทางเหรอเปลี่ยนฝั่ง โอ้ยกว่า ตัวละครจะเติบโตไป ต่อสู้ได้ ลุง ลุงไม่ใช่ อันนี้ให้อะไรให้ลงเหรอ คงไม่นะอ่ะ อ๋อนี่มาเรียนเวทมนต์นะครับผม คือกับคนเมื่อกี้เราเรียนต่อสู้นะครับอันนี้เรียนเวทมนต์ เรียนต่อสู้ใช้อาวุธ กว่าจะใช้เป็น เขานำไปแล้วอ้าวระเบิดไปเลยตุ้ม อ๋อไม่ใช่ ต่อไปจะเป็นส่วนที่ยากแล้วนะ ลุงมาแล้วลุงมาแล้วลุงออกจากห้องมาแล้ว ประมาณว่าตั้งแต่ให้หา นักเวทคนใหม่นะครับผมก็ มีเท่านี้ครับมีเด็กสองคนเนี่ย <laughs> อันนี้เรียนทอผ้าเหรอ มีเรียนทอผ้าด้วยอะ เบื่อแล้วนะ เบื่อแล้วทำไงนอนเหรอ อ้าวไม่ให้นอนด้วย ไปไหน ฝั่งนู้นก็ที่นอนฝั่งนี้ก็ที่นอน ถ้าเบื่อแล้วทำอะไรได้ save ไงครับผม <laughs> save ไปเลย ก็ จะเอาเกมมาป้ายยาผมแต่ว่า มันไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> มันวิ่งไปวิ่งมาแล้วตัวละครมันยังไม่เติบโตเท่าพอเท่าที่จะต่อสู้ได้ครับผม ต่อสู้ได้ก็มีแค่ตอนต้นแค่นั้นเอง ก็คงต้อง น่าจะไม่ได้เอามาเล่นยาวนะครับผมเพราะว่า ดูแลตัวเกมมัน คงจะไม่ได้ story จากผมอะ <laughs> คุยกันตลอดเวลาเลยเนี่ย งั้นก็สำหรับวันนี้ก็คงจะจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ใครสนใจคิดว่า ดูแลน่าเล่นจาก <laughs> ต้นเกมที่เปิดไปที่ว่ายืนตีไอ้ อะไรนะกวางกับไอ้เยลลี่ ก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ เจอกันนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับผม โชว์พลังก่อนกลับ